สวัสดีครับผมนนธวัชน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท Combination Group นะครับและวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่คาเฟ่นะครับเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพนะครับหรือว่าในตัวเมืองกรุงเทพนั่นเองครับวันนี้เราจะมาฉีดโฟมบนหลังคานะครับด้านบนหลังคานะครับที่ร้าน Coffee นะครับ Dream Work Light นะครับที่กรุงเทพเนื่องจากปัญหาลูกค้าบอกว่า ร้อนนะครับเกิดความร้อนแต่ไม่อยากให้พ่นด้านในเพราะด้านในมีของเยอะแยะแล้วแล้วก็มีสายไฟโคมไฟต่างๆนะครับก็เลยกลัวเราจะทำงานไม่สะดวกลูกค้าวันนี้เลยให้เรามาทำการพ่นบนหลังคานะครับเพื่อกันความร้อนครับแล้วก็กันรั่วซึมนะครับกันน้ำหยดซึมเข้าไปในตัวคาเฟ่ Coffee แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการดำเนินการดีกว่าครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างและขั้นตอนการทำงานเป็นยังไงบ้างครับติดตามรับชมเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเริ่มพ่นแล้วครับเพราะว่าตอนแรกมีเศษใบไม้ขยะเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็ได้ทำการเก็บกวาดใบไม้เศษขยะแล้วก็เศษถุงพลาสติกนะครับออกจนหมดหลังคาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ได้ทำการพ่นครับพ่นหลังคาตรงนี้นะครับ Coffee Dream Work Light เนี่ย ความหนา1นิ้วนะครับเนื่องจากว่าลูกค้าประสบปัญหาเรื่องความร้อนภายในนั่นเองครับ ข้างในเปิดแอร์แล้วก็แต่ก็ยังร้อนอยู่ทำให้เกิดการกินไฟมากเกินไปแล้วก็คือนั่งทำงานได้ไม่ค่อยสะดวกสบายตอนนี้ก็ได้ทำการ พ่นเกือบจะเสร็จแล้วครับทีมงานเราพ่นเครื่องที่เราใช้ตัวนี้ก็คือทำการพ่นได้ไวมากครับแล้วก็ มีความเสถียรมากเหมือนกันแล้วตอนนี้เราก็เลยทำการเริ่มพ่นครับใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ครับอย่างที่เห็นส่วนตรงแอร์เนี่ยเราก็จะทำการ protect ให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับเราถึงแกะแล้วทำความสะอาดแล้วก็ตรวจความเรียบร้อยอีกทีครับอันนี้การพ่นเนี่ยก็คือเป็นความหนา1นิ้วนะครับโฟมชนิดนี้เป็นโฟมชนิดที่กันไฟอยู่แล้วนะครับก็สามารถป้องกันการไฟไหม้ได้หรือว่าป้องกันการรั่วซึมได้เช่นเดียวกันครับก็สามารถกันได้ครับเนี่ยครับเราก็พ่นได้ต่อเนื่องครับพ่นจากท้ายมาหัวครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็เริ่มเก็บค่อยๆเก็บทำความสะอาดครับเดี๋ยวลองดูครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการฉีดโฟมนะครับพ่นโฟมบนหลังคานะครับร้าน Coffee นะครับ Dream Work Light เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับความหนา 1 นิ้วนะครับแล้วก็พื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณ 54 ตารางเมตรนะครับเราก็ได้ทำการฉีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เป็นผลดีนะครับคืออุปสรรควันนี้ก็คือว่าข้างบนมี ใบไม้หล่นเยอะกองพะเนินสูงมากๆเลยครับเราเก็บนี่หลายกระสอบเลยครับก็คือต้องทำความสะอาดก่อนให้เรียบร้อยนะครับเก็บใบไม้ออกให้หมดนะครับแล้วก็กวาดเศษขี้ดินหรือว่าตะไคร่ต่างๆนะครับออกให้หมดจากกระเบื้องก่อนเพราะมิฉะนั้นการฉีดโฟมจะไม่เกาะติดกระเบื้องได้เป็นอย่างดีนะครับงานนี้เราก็ทำความสะอาดให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยและงานวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับและส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานพ่นบนหลังคานะครับใต้หลังคานะครับใต้โพรงบ้านนะครับหรือว่าทุ่นลอยน้ำนะครับโป๊ะลอยน้ำนะครับทุ่นเหล็กนะครับทุ่นสูบน้ำหรือว่าถัง200ลิตรนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับหรือว่าจะเป็นเรือยางเรือประมงต่างๆเราก็ฉีดได้ทั้งหมดเลยนะครับลองติดต่อสอบถามข้อมูลและค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมทาง ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line @TikTok แล้วก็ YouTube นะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามคลิปดีๆจากพวกเราด้วยนะครับที่คอยติดตามเพื่อเราอัพคลิปใหม่ๆจะได้เห็นว่าเราไปทำงานที่ไหนงานตรงนี้แปลกยังไงแปลกใหม่หรือเปล่าหรือว่าเป็นผลงานยังไงหรือว่าทำยากง่ายยังไงครับจะได้มาช่วยกันดูและช่วยกันติดตามครับส่วนวันนี้ผมนนธวัชเตชะธรรมเศรษฐ์และบริษัทคอมบิเนชั่นกรุ๊ปนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ